ครับ สวัสดีครับ ผมครับช่างนิ่มครับ ช่องป้าอิ๋วอินดี้ครับ
ออกน้ำ
มื้อนี้มาอยู่สนามบอลครับ
เห็นหน้าจ้ะ
มื้อนี้มาอยู่สนามบอลครับ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาสนามบอลไปฟอกไตค่ะ
ฟอกไตเพิ่งมาครับ
ค่ะ มีคนอันนั้นมาอยู่นั่น เขาบอกเขามาเพิ่มเป็นเพื่อน
แล้วก็
คือยังไม่ได้นั่นเขา
มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดงานครับ ช่องป้าอิ๋วอินดี้ครับ หยุดงานครับมื้อนี้ ก็เลยแวะมาพาคนป่วยมาฟอกไตครับ กำลังฝึกกลับจากฟอกไตครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้
บักฮุ่งค่ะ กินตำ
มีนัดครับมื้อนี้
ค่ะ กินตำบักหุ่งค่ะ เนี่ยคนไต
มีนัด
กินตำบักหุ่งก็ยังบ่ได้กิน
นี่ครับ สวนครัวรั้วกินได้
เดี๋ยวสิเฮ็ดใหม่อยู่ เพิ่นว่าสิเฮ็ดใหม่อยู่เนี่ย
เฮ็ดใหม่อยู่ครับ ปลูกดอกไม้นำครับ ปลูกดอกไม้ ปลูกนี่ครับ ปลูกดอกไม้ ปลูกผักนี่ครับนี่ ผักไทรครับ บักผักไทรครับนี่ บักฮุ่งท่านเป็นหน่วยครับ แต่บ่ นี่ครับ ผักกระถินครับ นี่ครับ บรรยากาศ มื้อนี้จะพามาเบิ่งรีวิวรถครับ รีวิวรถคันที่ผมเฮ็ดนะครับนี่ครับ ดูสนามบอลครับ จะจบแล้วครับ งามอยู่ครับ ไปเบิ่งเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ รถคันที่ผมเฮ็ดนะครับ ตอนนี้สมบูรณ์แบบแน่แล้วครับ สมบูรณ์แบบเต็มที่แล้วครับ ครับ ผมข้างนอกกันนี่นะครับ ครับ ผมตัดต่อกันชนหน้าครับ เป็นดีไซน์ออกมาแบบเป็นรถสปอร์ตทรงเรซซิ่งครับ ทรงแบบแต่งสวยครับ นี่ครับ ทรงแต่งสวย บ่แรงหรอกครับ พอขี่ไปขี่มาได้นำเพิ่นนี่แหละครับ ทรงแต่งสวยครับคันนี้ ทรงเรซซิ่งครับ เบิ่งรอบๆครับ เบิ่งรอบๆ มันแดดจ้านะครับ ว่าแต่เพิ่งประมาณ 10 โมงครับ ช่วงครับ ย้อนแสงเนี่ยนะครับ รอบๆครับ เบิ่งไปเรื่อยครับ ก็ข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็ช่องมองนี่ก็ตีเอาครับนี่ครับ ดีไซน์ตีเอาครับ นี่เป็นแบบรถสปอร์ตครับ รถสปอร์ตหรูครับ ครับ แม็กนี่ก็จากแม็กของแท้จากญี่ปุ่นนะครับ BBS ครับ เป็นช่องเป็นช่องลม ชีบปลาวาฬ ชีบปลาโลมาครับ อันนี้ก็เป็นตามสเต็ปของรถแต่งครับ ช่องอากาศ ช่องลม ข้างหลังก็สิมา นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนดำครับโทนดำหลังคาดำฝากระโปรงดำครับ โทนดำ หลังคาดำฝากระโปรงดำก็ ตรงกระจกมือนี่ก็จะเป็นโทนดำหมดครับมือเปิดดำครับนี่ครับมือเปิด เป็นมือเปิดดำ ครับเป็นรุ่น คือสมัยสมัยนี่ครับเขาฮิตแบบนี้ครับจะเฮ็ดเทรนมานำเขาสปอยเลอร์นี่ก็เป็นสปอยเลอร์ดำครับ ทรงแบ็คแมนครับสปอยเลอร์ ครับ ไฟท้ายก็ล้มดำครับพ่นเอาครับ นี่ครับ ช่องเป็นช่องรถขึ้นรถสปอร์ตแบบซุ้ม GP 3000ครับ ตรง ครับ มาข้างหลังนี่ก็จะเป็นพวก ท่อนะครับ ท่อ HKS ครับนี่ครับสั่งมาจาก Lazada ครับ เอามาตีเอาครับตีให้มันออก4คอได้ครับ อาจจะดุดันเนี่ยครับตรงนี้เป็นครอบเลสครับใส่น็อตไทเทเนียมครับ ครับ ครับ ครับออก4คอได้ครับ ครับ โลโก้นี่ก็จะเป็นโมเมนต์ของโตโยต้าครับเป็นชื่อของบริษัทนวลทองสะพายครับ เอามาเฮ็ดดีไซน์เข้าไปแบบ ให้มันคือหมูครับ ครับ นวลทองสะพายครับย่อมาจากนวลทองสะพาย NTS นวลทองสะพายครับนี่ครับ ท่อกับเสียงดูดันดีครับ ครับ HKS ครับ นี่ครับดีไซน์กันชนเป็นตัดต่อครับข้างล่างเป็นของ Honda City ครับ ข้างบนก็จะเป็นของ Toyota ครับตัดต่อหมองกลางเอานี่ครับ ใส่ไฟของ Honda City ครับสั่งมาจาก Lazada ครับ ไฟแต่งครับนี่ครับ ก็ขี่ดีอยู่ครับคันนี้ดูดันดี ครับ แล่นพุ่งดีอยู่ครับเครื่อง 1,800 ครับ เขาเบิ่งข้างในนะครับ เป็นจอแบบรุ่นใหม่ครับ ครับ ดีไซน์แบบ เป็นจอแบบรุ่นใหม่ ครับ ครับ จอแบบ ซ้ำโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะครับ GPS นำทางแล้วก็ ซ้ำโทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับ จอแบบรุ่นใหม่ครับครับจะมีวัดบูท พวงมาลัยสิ่งแน่ครับ วัดบูทพวงมาลัยสิ่ง ข้างหลังก็เป็นแบบตีดีไซน์แบบเป็นเครื่องเสียงนะครับเป็น ใส่เครื่องเสียงครับ เปิดเบิ่งข้างหลังครับ ครับ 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 ข้างหลังก็ได้ ประมาณนี้แหละครับ ครับ ครับ พอได้ครับ พอได้ ข้างนี่ก็ใส่แบบดอกลำโพง เสียงแจ็คครับ ตัวซับอยู่ข้างหลังครับ ครับ ภายในครับ จัดจ้าเนี่ยครับ นี่ครับ พอได้ขี่ อัน ซื้อน็อตซื้ออะไรครับ คันนี้แล่นบ่ไกลครับ เป็นรถแบบขี่แบบใกล้ๆ ช่วงใกล้ๆ ครับ เพราะว่ามันเป็นแบบรถเก่าครับ รถเก่ามารีเซ็ต มาออกแบบให้มันโฉมงามๆ เนี่ยครับ มันบ่ค่อยมีราคา ราคาก็บ่ค่อยแพงคือรถตลาดทั่วไปครับ คันนี้ก็ซื้อมาแค่ 35,000 นึงครับ แต่ว่าเฮ็ดเบิดไปเป็นแสนนะครับ แบบอยากแต่งให้มันดูดีนะครับ ให้มันราคารถราคาถูก แต่มาแต่งให้มันเป็นสวยงามเนี่ยครับ ครับ คู่กันนะครับ คู่กับคันนี้ครับ อันนี้รถลูกชายครับ อันนี้ก็สีงามครับ ฝีมือผมเองนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับ ช่างนิ่มครับ ช่างหนุ่ยครับ นนทองซัพพลายครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ สนามบอล สนใจก็มาเตะได้นะครับเด้อ สนามบอล ซอยกำนันแม้น 13 ครับ ข้างหน้าก็สิเป็นถนนกัลปพฤกษ์ครับ ติดกับบิ๊กซีกัลปพฤกษ์ครับ สนามบอลไทยกิจครับ ผู้ใดอยากเตะบอลก็มาเตะได้ครับเด้อ ครับ กว้างใหญ่ไพศาลครับ ทั้งหมดมีหกสนามครับ ราคาเช่าก็อยู่ประมาณกลางคืนกับ 1,000 กว่าบาทครับ จบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ช่องป้าอิ๋วอินดี้ครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กดซับสไครบ์ครับ กดถูกใจนะครับ ผมช่างนิ่มครับ ช่องป้าอิ๋วอินดี้ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับเด้อ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ